ชาลีและนาลี ตั้งใจจะเลี้ยงไก่ไข่สวยงามสีแดง จึงไปซื้อ ลูกไก่ พันธุ์ไฮบริด นะครับมาสามตัวไฮบริดจะเป็นสี สีแดง สามตัว นาลีผูกพันกับไก่ไฮบริดตัวเดิม จึงตั้งชื่อสามตัวนี้ว่า ฟักทอง ฟักเงินฟักแก้ว ในการ ใน ในชีวิตจริง แม่ไก่จะทำหน้าที่เลี้ยงลูกไก่ ให้ทั้งความอบอุ่น ให้น้ำอาหาร ลูกไก่สามตัวฟักทองฟักเงินฟักแก้ว ชาลีทำหน้าที่เป็นแม่ไก่ ให้ทั้งความอบอุ่น ทั้งให้ทั้งอาหารให้ทั้งน้ำ เพราะฉะนั้นเขามีความผูกพัน กับชาลีมาก ฟฟักทองลงมาข้างล่าง นะครับฟักแก้วเกาะอยู่ข้างบนเมื่ออายุได้ สองสัปดาห์ นะครับ อยู่บนบ้านตอนนี้อยู่บนบ้านเลี้ยงอยู่บนบ้าน เขาผูกพันกับชาลี ฟักแก้วเกาะเกาะ กรงเอเกาะไอตะกร้าอยู่นะครับ ในในไก่ที่แม่ไก่เลี้ยง ลูกไก่บางตัว จะซนจะขึ้นไป เหยียบ บนหลังแม่จะไปอยู่บนหลังแม่ วันนี้นะครับวันนี้ ลูกไก่ทั้งสามอายุได้ อายุได้น่าจะ ไม่ไม่ถึงสามสามสัปดาห์ครับ ชาลีเข้าไป เอาไปเลี้ยงในกรงข้างล่างชาลีเข้าไปหาเขาในกรง เขาผูกพันกับชาลีนะครับตัวนี้ที่บินเข้ามาเกาะอยู่ตรงนี้คือฟักทอง ฟักทองบินขึ้นมาเกาะขาของชาลีก่อน ตัวนี้ตัวนี้ฟักแก้วนะครับ สองตัวบินขึ้นมาเกาะ บนขาของชาลีเหมือนกับลูกไก่ที่แม่ไก่เลี้ยงนะครับเขาผูกพัน เขาผูกพัน กับชาลีเขาก็บินขึ้นมาเกาะบนบน นั่งอยู่บนตัก นะครับนั่งอยู่บนตัก นะครับ ตัวข้างล่างคือฟักทองตัวซ้ายมือคือฟักเงินเออฟัก ฟักแก้ว ตอนนี้ฟักแก้วบินขึ้นมาเกาะที่ขา นะครับ ฟักทองกำลังจะบินขึ้นมาแล้วครับ ฟักทองกำลังจะบินขึ้นมา ฟักเงินนอนหลับ นะครับ เมื่อกี้ฟักเงินมาหา แต่ตอนนี้ฟักเงินลงไปนอนหลับอยู่บนกล่อง สองตัวนะครับ ผูกพันดีใจ ดีใจว่าชาลีเข้ามาหาในในเล้า ขึ้นมาเกาะบนขา ปีนขึ้นไป นะครับ บินขึ้นไปเกาะบนบนบ่าด้วย ตอนนี้ชาลียืนอยู่นะครับ มือหนึ่งถือ ถือกล้องถ่าย สองตัวถือโอกาสบินไปเกาะไหล่ เกาะบนไหล่ข้างขวา บิน บินบินมาเกาะอีกมือหนึ่งครับ มือที่ถือถือ บินมาเกาะอีกมือหนึ่งเขาดีใจครับ เวลาเข้าไปหาเขา เขาเหมือนกับว่า แม่มาหา เขาจะเขาจะบินมาหาจะ ถ้าถ้าอยู่นอกกรงเขาก็จะมาตะมาอยู่ตรงข้างกรงแต่ถ้าเข้าไปในในในเล้าเขานะครับ เข้าไปในกรงเขาเขาก็จะมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยครับ แค่ เรา ไก่ทั้งสามมาอยู่กับชาลีเมื่ออายุได้ ได้วันที่สามครับ วันที่สาม